ว่าพี่ต้องกลับมาใช่ไหมล่ะ
ได้ สวัสดีค่ะช่างบัวนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Acer นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Aspire นะคะ Aspire 3 ก็ลูกค้าเข้ามาในอาการบอดี้แตกนะคะ เป็นเรื่องปกติของ notebook มากเลยที่ได้เจอนะคะ ตอนนี้ช่างบัวได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยค่ะ สามารถ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เรามาประกอบเครื่องให้ดูเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ ก็คืออันเนี้ยซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ช่างบัวจะมาประกอบนะคะ ขอเก็บงานสักเล็กน้อยเนาะ นี่ก็คือ งานซ่อมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างบัวขอเก็บงานนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ เตรียมส่งคุณลูกค้าได้เลย นิดนึงนะคะ ให้เหลือพื้นที่ ในการ ใส่นิดนึง ขอเก็บงานสักเล็กน้อยนะคะ มาเลย ต้อง เก็บงานประกอบนิดนึงนะคะ โอเคค่ะพี่โชคดีค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็ จะทำการ ประกอบเลยนะคะ แล้วประกอบกลับได้เลยเพราะว่าข้างนี้ก็คือไม่ได้แตกนะคะเนี่ย เมื่อกี้เรา เก็บงานเล็กน้อยนะคะ ให้เขาประกบ ติดกัน นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันเลย เนี่ยแค่นี้ก็คือแข็งมากเลย นี่นะคะเนี่ยแข็ง ค่อนข้างแข็งเลย ความแข็งแรงคือได้เลยนะคะ โอเค นี้ผ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันเลย โอเค นี่นะคะ ประกอบได้เลย ส่วนของสายแพรจอนะคะ นี้เราประกอบกลับคืนได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เราก็ประกอบ ใส่เหมือนเดิมนะคะ ใส่ Wi-Fi เหมือนเดิม แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปเลย โอเค โอเค อันนี้นะคะ ก็ใส่แพรจอให้เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คความแข็งแรงกันดู โอเค ขยับกล้องขยับนิดนึง นี่นะคะ นี่ก็คือ ได้แล้วนะคะ นี่ สามารถ พับได้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลย นี่แข็งแรงนะคะ เหมือนเดิม เลย พับปิดเปิดได้ปกตินะคะ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานซ่อมนะคะ สามารถติดต่อร้าน Smile IT Service ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ